Guys, out here marching for peace because Thailand has soldiers that still holding hostage. สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยุตตังประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทีรังฟังไทยเบอร์สุขู่สุขคนนะเมื่อตอน บ่ายของวันที่า3สา,ส,าสิงหาคมที่ผ่านมานะปี68นะได้มีพระรงนะครูนักเรียนปัตตานรวมถึงคนพิการนะก็ได้ออกมาเดินขบวนนะทีแรกกันออกมาเดินขบวนกันคอบใจประธานนายทิบดีโดนัลทัมนะแห่งสหรัฐอเมริกานะและต่อมากับ,บอกอ่าก่าวขึ้นมาว่าให้ทางโดนัลทรัมป์้เข้ามาแทรกแซงการ ให้กดดันทางประเทศไทยให้ป้อยโตนะทหารที่ทางประเทศไทยหันคุมตัวยู่นะสิบแปดนายนะเทศเกิดจากการประทะกันระหว่างายแดนไทยกัมพูชีนะสิบแปดนายนั่นได้มีการยอมนะยอมตอนที่เขาประทะกันตอนนั้นนะนะได้มีการยอมนะซึ่งทางการไทยก็ได้ควบคุมโตนะสิบแปดนายนั่นเอามาไหวทางฝั่งไทยนะ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นก็คือมีสาวคนแหละแต่ว่าในช่วงปะทะกันและมีสองคนนะมีสองนายหันเสียชีวิตนะแล้วก็ทางการไทยก็ได้ส่งกับคืนไปให้ญาติเพื่อบำเพ็ญกุศลน,นะและอีกสิบเปดนายนั่นเก่าก็ได้เอามาไหว้ในทางฝั่งไทยนะก็ได้เปียนเสื้อผ้าแล้วก็ผู้บาดเจ็บก็ได้รับการรักษานะแล้วก็มีบางคนนั้นเสียสติไปตอนที่สู้ฮกกันหันสติลุดนะเมื่อเห็นมูขอข้างๆอันทึกตุยไปนะ เฮ้นเสียสติก็เลยคือคนบม่ค่อยปกตินะซึ่งทางการทางขาเมน์ก็ได้ออกมาตอวาว่า,วาเอาทหารพวกค่อยไปให้นีหยังเบื้องตอนไปพวกเขายัางดีๆตอนนี้พวกเขาคือคนบุบปกตินะเขาก็เลยว่าสนนะเนาะตามข่าวที่ขเมร์มันออกมารายงานข่าวนะและกาช่วงนั้นที่เขาประทากันเนาะที่ทางทหารประเทศไทยเนาะ ในกรมตัว1ิปนายก็เพราะว่าทาง1ิปนายนั้นกระสูนบิดนะกะสูนมันบิดนะซะนั่นแหละเขาจึง,งยอมจำนวน่อทหารไทยนะและทหารไทยก็ได้จับมาแล้วก็โตมาก็ได้มีเข้ามาตั้งๆน,นนะานาล่าสุดก้อนหน้านั่นก็คือทางประเทศอ่าขอเขมรน,นะได้ออกข่าวตั้งข้อหาให้หัวหน้านะคนที่เป็นนายเนาะที่เป็นหัวหน้าของ1ิปดคนนี่นะ ในฐานะที่เห็นให้เสื่อมเสียหน้าตาเนาะก็เลยตั้งข้อหาแล้วก็ได้ใส่ข้อหาแล้วก็คาดว่าติดคุกอีกสี่ปีเนาะถ้าเกินเมื่อใดที่เขากลับไปทางคะมเมนก็อาจจะได้ติดคุกเรื่องนี้ก็ได้มีลูกทรายของนายที่เป็นหัวหน้าออกมาว่าวเราเรื่องเราเหตุการณ์นะซึ่งหลายคนก็ได้จะเห็นแล้วนะล่าสุดมเมื่อนี้นะได้มีนักเทียนประชาชนครูพระทรงผู้พิการเนาะ จึงโบแมนแต่ขบวนเดียวเนี่ยได้ที่ออกมาประท้วงหลายขบวนนะแมนแต่คนอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็ออกมาประท้วงคือกันนะแต่ก่อนที่จะประท้วงเขาก็บอกว่าครอบใจใคล้คคายว่าตบหัวแล้วรูปหลังถ้ำนะหวั <laughs> งว่าจะใส่ถ้ำหันโดนธร้ำเดี๋ยวก็ว่าออกไปท้ำนี่โดโนุถ้ำหัน,โโน,หนเข้ามาเนาะแทรกแซงเรื่องนี้นะโดโนุถ้ำหันแทบจะบ่มีสิทธิ์เข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้เลยนะ <laughs> แต่กระปกได้คนกัมพูชานี่เนาะคือเขาไม่ได้ติดตามข้าวในประเทศของเขาเองเนาะที่ทางรัฐบาลกัมพูชาเองนั้นเป็นคนออกมานะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อใดที่หัวหน้านะเขากลับไปนะเขาจะได้ติดคุกซี่ปีตั้งข้อหาให้เลว้วทั้งๆท,ที่เขายังอยู่ในประเทศไทยยังเป็นเสลยอ,อยู่ในประเทศไทยอะถ้าสมมติทางการไทยส่งตัวเรากลับไปแล้วที่่หายตัวได้ผลปี เราที่โบได้วิซาหายโตนะเราิี่บได้อันบัตรรถทัวร์บีไพีไปเที่ยวฮ่องกงเลยวะนะแล้วเป็นแบบนั้นทางกัมพูชาจะภูมิใจในการประท้วงเท่อนี้ปะนะถ้าประท้วงมาถ้าเกิดประทางการไทยเขาส่งโตให้แล้วกับไปประเทศแล้วเกิดกลับไปหอดแล้วพวกเขาจับนี่นะ เลยสิปดคนนี่เอาไปสอบสวนสืบสวนและแถมโมโพเดเขาจับเลยในคนที่เป็นหัวหน้าเนี่หายวับเขากิมเมกนะจะภูมิใจในการประท่วงเธอนี่บอกฮะนะจะไปนั่งอดโอยเสียใจกันไปเพื่อนอ่าทางเพื่อนแผ่น,นดินเลยตินะเป๊กเนาะเป๊กนะเต็นที่ที่จะป่วยให้เป็น เรื่องของการทางการทางการเมืองทางไทยกัมพูชาน่าจะป้อยให้เป็นเรื่องการทูตนะเพราะนั้นเขาเป็นเฉลยศึกนะเฉลยศึกเข้าใจคำว่าเฉลยศึกป่ะนะสมัยตะกี้เฉลยศึกกนะันเขาว่ามีสิทธิ์ที่จะมานี่หรอกนะออกมานั่งกินข้าวยุ่บนโต๊ะนะ นละก็ยังได้เอาผู้เท่าผู้แก่นะทางครอบครัวทั้งทหารสิบแปดคนนี่ออกมานะแบบเรียกร้องความสนใจเรียกร้องความสงสารเรียกร้องให้ใส่ตาเศร้า,าโลกเบิ้งบัไทยนันบดีนะเออคอมเมนต์นี่เป๊ะไปนะถ้าเกิดว่าเขาปล้อยตัวไปแล้วเขาทึ่งหายตัวคอมเมนต์จิภูมิใจเรื่องพวกนี้ตินั่นจะเป็นการถึงว่าพวกเจ้าตุยเขาทางอ้อมได้นะนะทั้งๆท,ที่เขาบันได้คับ คือประเทศซ้ําแต่ว่าทางการหรือว่าทางผู้นําทางคาเมนตั้งข้อหาเขาไว้ท่าแล้วนะได้ติดคุกซี่ปีนะคิดเบิ่งเท่านั้นนะอันสาวฝรั่งนี่กระักเนี้ยนะมายัางก็เขาบุผั <c oughs> วคาเมนเหมาได้ผัวคาเมนเหมะนะคือมากับเขาเนาะเออเขาระท่วงใน่ปท่วงอยู่ทางคาเมนเนี่ยไปได้ไปท่วงอยู่ในตั้งชาติหรือว่าในตั้งประเทศเขาท่วงกับคาเมนนะ แปกแปลกไวสาวฝรั่งนี่ก็มากับเขานะเท้อหน้านี่ออกลบนี่เซินนั่นนี่สาวฝรั่งนี่ไปน้าเด้อนะให้เราเป็นกองหน้าให้นะตอนประท้วงนี่เขาก็ยังออกมาเป็นกองหน้าให้เมื่อหน้ามีการลบนี่เอาสาวฝรั่งนี่ออกเป็นกองหน้าน้าเด้อนะเอาเราไปเป็นกองหน้านะเบิงเ้งเราก็คือกล้าหาญยูสันดอกอะฮะนะเบิ้งเราก็คือทรงทรงคืออัน ไปเล่นครับอันไข่ F สิมหกคือจิม้่นอยู่หนะนะหน้าเราจะแบกทันอยู่แบกไหวอยู่นะเมื่อหน้าในกัมบูชาต้องส่งเราเป็นน่วยกุดกล้าตายเนาะเป็นน่วยกล้าทางกองหน้าเด้อนะสาวฝรั่งผู้นี้นะ <laughs> แปลกแปลกไว้กัมบูชาให้อย่างแปลกแปลก,กนะเออนะคิดว่าไทยเขาจะงอบอกมาประท้วงแบบนี้เขาก็บ่งอดอ,อกนะ มันเป็นเรื่องของเลยนะไทยเขาได้ไปทล่มยึดมาจากกันในตัวเมืองคาเมนเดอนะเขาเป็นเลยเลยซึ่งมาจากการประทะกันละอีกฟังเรื่งองเขายอมจำนวนจ้ะ